สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่รุ่ญเจริญการช่างครับ พามาชมรถตีดินครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทางอู่ครับ สวยๆเลยครับ สแตนเลสทั้งคันครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ รับต่อรถตีดินนะครับ สวยๆเลย ก็ไม่มีคนอยู่ครับ ขึ้นนาปีที่อีสานกันหมด วันนี้ก็โทรหาช่างนิดครับ ขออนุญาตมาถ่ายรถตีดินที่อู่หน่อย คันนี้พิเศษยกตู้ได้นะ ยกตู้ขึ้นเอาไว้ซ่อมบำรุงได้ครับ สวยๆเลยครับ ปั๊ม safety สายพานนะครับนี่ ครอบเลส กรองอากาศก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย ให้ดูช่วงล่างเขาด้วยครับ ใช้ตัวเดิน 200 ครับ อู่นี้ก็จะถนัด 200 เลยครับ ชอบเลย แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ลูกค้าด้วยครับ แบบนี้ก็ถอดง่ายครับ ประกับจับ ล้อนำ ช่วงล่างยาวครับ ลันเลอร์ 12 ลูก บน 2 ลูกครับ คันนี้น่าจะเป็นของนบูลครับเนี่ย บางโคนครับเนี่ยสวยๆเลย สแตนเลสทั้งหมดครับ หางปั่น 3 เมตร สแตนเลสทั้งหมดครับ หาง จะมีเป็นเหล็กเฉพาะเพลาลูกตีเนี่ย เพลาตัวนี้ครับ เพลาปั่นเนี่ย นอกนั้นก็โครงสร้างเป็นสแตนเลสทั้งหมดครับนี่ กระบอกยกตัวนี้ครับนี่ เก็บปีก เอาไว้เก็บงาน กระบอกใหญ่ครับ มีสปริงช่วย นี่ครับ เขาให้เลสหมดเลยนะ สแตนเลสทั้งหมด ราคาโดนก็น่าจะปล่อยครับคันนี้ เดี๋ยวให้นบูลต่อขึ้นใหม่ครับ พี่แกเล่นเลสทั้งหมดเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ เสาสปริงก็เป็นเลสตันเลย แข็งแรงมาตรฐานครับ อู่รุ่ญเจริญการช่าง ใช้กระบอกยก2ตัวครับ โล่งมากเลย เรามาชมฝั่งนี้กันหน่อย คันนี้น่าจะยังไม่ได้เทสนะ ทำภายในมาก็น่าจะเอามาจอดไว้ก่อนครับ เพราะว่าขึ้นอีสานกันหมด ขึ้นนาปี ไฟหน้า สวยงามครับ ดูสไตล์ท่อครับ สวยจริง เลสทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้โห สุดจริงครับ ให้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย ช่วงล่างครับ ถาดด้านข้างนี่ ข้างล่างก็ยังเป็นสแตนเลสนะ เนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห แล้วใส่เยอะด้วย ถี่เลยอะ ไป ขึ้นไปดูด้านบนครับ ภายในตัวนี้ก็เป็นตู้แช่ ก็ นี่ครับ ตามกระแสหน่อย ต้นฉบับก็ช่างทัดครับ ยิ่งเจริญ ภายในครับ สีทอง ทองดำ ทองตัดสีดำ ให้จอ2ตัวนะครับ คันนี้ โอ้โห จัดเต็ม พื้นสวยๆเลยครับ คอนโทรลตัวเดินครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นำเสนอให้อีกหนึ่งอูครับ เดี๋ยวให้ชม ตรงนี้หน่อย จุดนี้หน่อยครับ ก็จะเป็นสายพานร่องคู่ครับ 4 เส้น ร่องคู่ครับ สายพานขับปั๊ม เดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวมารีวิวการทำงานให้ชมครับ สวยจริงครับ ไฟส่องสว่างด้านบนครับ ก็มารีวิวให้ชมประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อู่รุ่ญเจริญการช่างครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ